สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ภาพนี้บีบหัวใจ เผยภาพภรรยาอ๋อมยืนเกาะโลงสามีร้องไห้ เป็นข่าวที่ทำให้พวกเราเศร้าไปตามๆกัน กับการจากไปของอ๋อมอรรคพันธ์มาศในวัยเพียง สามสิบเก้า ปีเท่านั้น หลังจากที่ต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งมานานกว่า สอง ปี โดยครอบครัวได้จัดงานสวดอภิธรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายน และพิธีฌาปนกิจวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ซึ่งก็ได้มีเพื่อนพี่น้องในวงการเดินทางเข้ามาไว้อาลัยให้กับอ๋อม ทำให้เราได้เห็นว่ามีคนรักอ๋อมมากมายเลยทีเดียว เพื่อนร่วมงานหลายคนได้เดินทางไปเคาะโลงอำลาอ๋อมกันอย่างมากมาย และมีภาพของภรรยาสุดที่รักของอ๋อม ดาเรียเซปลุก ก็ได้ไปยืนเกาะโลงทั้งน้ำตาเป็นภาพที่ใครเห็นก็ต้องน้ำตาไหลไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้คุณอ๋อมก็ไม่ต้องเจ็บปวดอีกแล้ว ขอให้คุณอ๋อมไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ